สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับการนำคำผญามาเล่าสู่ฟัง มื้อนี้ได้คำผญาที่มีชื่อว่าความสุขกับความสำเร็จ ความสุขกับความสำเร็จมีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันจังใดนั้นเรามาฟังผญากันก่อนเลยค่ะ อันว่าความสุขนั้นก็สำคัญต่อชีวิต บางคนคิดว่ารวยล้นก็สุขล้ำลื่นคน บางคนไปบ่พ้นพัวพันด้านวัตถุบ่บรรลุสุขซ้ำมันเป็นย้อนเพราะอีหยัง ผู้ลางคนว่านั่นก็เป็นคนที่สุขง่าย มักสบายบ่ยากบ่ลำบากบ่ทุกข์ใจ ย้อนว่าอาศัยใช้ทำใจให้ว่างเปล่า ฮู้ละว่างเรื่องเศร้าใจนั่นก็บ่เหงา ความสุขบางคนก็สุขภายใน บางคนก็สุขภายนอกหรือวัตถุ บางคนมีสุขภาพกายใจก็สดชื่น เป็นผู้ตื่นตัวพร้อมใบหน้าก็ผ่องใส สุขภายในก็ว่าได้จิตใจบ่เคืองขุ่น ใจอิ่มบุญสู่มือถือมั่นพุทธธรรมกะเลยนำมาซึ่งบรรลุถึงความสำเร็จ เฮ็ดอีหยังกะลุล่วงสุขล้นคู่สู่ยาม ความสัมพันธ์ว่านั่นกะผูกพันพองอบอุ่น มีแต่หนุนสุขอยู่บุญค้ำกะพองกัน บางคนสุขย้อนสุขภาพดีสุขกายสุขใจ บางคนสุขย้อนมีสัมพันธภาพที่ดีก็มี ผู้ลางคนก็สุขย้อนมีเงินทองของมีค่า หาความสุขจากกินใช้มีรายได้ก็พองกัน อันความสุขว่านั่นก็ผูกพันทางวัตถุ สิบรรลุสุขได้ก็เป็นย้อนเรื่องงาน มันเป็นการบ่งชี้ถึงวิถีของมนุษย์ จุดมุ่งหมายชีวิตนั้นสำคัญแท้แม่นอีหยัง บ่แม่นหวังสุขย้อนแต่เพียงเรื่องสินทรัพย์ แต่อาภัพสุขภาพคงบ่ฮอดฝั่งฝัน บางคนว่าความสุขนั้นมันคือความสำเร็จ จริงหรือเท็จก็ขอให้เฮานั้นได้คิดเอา ถ้าแม่นเฮาตั้งเป้าเอางานมาชี้วัด จัดแจงงานให้เหียบห้อยจังสุขได้ดังใจ กะเลยอาศัยใช้การงานมาที่หนึ่ง บ่คำนึงสุขภาพสิสุขได้อยู่บ่น้อ มัวแต่รอจนรวยล้นเห็นผลจนสำเร็จ คงสิเฮ็ดให้พลาดสุขภาพสิทรุดโทรมซะแล้วพี่น้องเอ่ย ความสุขกับความสำเร็จมีความเหมือนหรือว่ามีความแตกต่างกันจังใดมาฟังอธิบายจักหน่อยเนาะค่ะ ความสุขก็คือสุขภาวะที่สุขกายสุขใจ คือสภาวะที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี หรืออยู่ในสังคมที่ดี คือสภาวะที่มีสัมพันธภาพกับผู้คนที่ดีก็ว่าได้ หรือสภาวะที่มีการงานการเงินดีก็เป็นได้ หรือว่าภาวะอื่นๆก็มีมากมายหลายอย่าง และความสำเร็จนั่นเป็นจังใด ความสำเร็จก็คือการบรรลุเป้าหมายของชีวิต หรือว่าบรรลุของการงาน ความสุขกับความสำเร็จเกี่ยวข้องกันจังใด บางคนก็มองว่าความสุขเกิดจากความสำเร็จ บางคนได้รับเงินหรือรางวัลก็มีความสุข บางคนถูกหวยรวยเบอร์ก็มีก็สุขได้อยู่คือกัน สุขแบบนี้ก็คือความสุขแบบชั่วครั้งชั่วคราวเฮาฟังเรื่องนี้แล้วผู้เว้ามีความสุขอยู่สามแบบมาฝากได้แก่ มีสุขภาพดี มีสัมพันธภาพที่ดี และมีการงานที่ดี ฉะนั้นอยู่ที่ตัวของเฮาว่าเฮาสิมองความสุขแบบใด หรือสิสุขแบบผู้เฒ่าผู้แก่ของคนลาวอีสานที่เว้าไว้ว่า สุขย้อนมีข้าวกิน สุขย้อนมีขี้ดินอยู่ สุขย้อนมีคู่นอนนำ สุขย้อนมีคำเต็มไทย สุขย้อนมีเฮือนใหญ่ ปูแป้นมุงกระดาน สุขย้อนได้มีลูกหลานนั่งเฝ้า หรือว่าสุขย้อนได้เข้าวัดฟังธรรม อันนี้ก็ฝากข้อคิดเอาไว้เนาะค่ะว่าเฮาสิสุขย้อนอีหยังก็ลองพิจารณาโดยตัวของเฮาเบิงเฮาสิสุขย้อนเพราะสุขภาพดี หรือว่าสุขย้อนเพราะอีหยังก็เลือกเอาก็แล้วกันเนาะค่ะ ที่สำคัญเฮาสามารถสร้างสุขได้ทันทีก็คือสุขอยู่ที่ใจหรือว่าสุขอยู่ที่ลมหายใจของเฮานี่เองบ่แม่นรอให้สำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่ามีเงินทองมากมายเฮาก็สร้างสุขได้แม่นบ่ค่ะ นี่ก็คือข้อคิดในเรื่องของความสุขกับความสำเร็จที่นำมาเล่าสู่ให้กันฟังในมื้อนี้ก็ลองหาความสุขและความสำเร็จตามความเหมาะสมของเฮาเอง เอาละค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อน ติดตามฟังผญากันได้ในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน สวัสดีค่ะ